อาเพชรพารวยสวัสดีพี่สุผู้สุคนครับผม
ตรงแค่นอนพี่น้อง
มื้อนี้สิมา
แล้ว
ให้แนวทาง ลาวพัฒนาของปู่โคราช มื้อวันจันทร์ลาวพัฒนา3ตัวบนออก075ล่าง40ของปู่โคราชเข้าตัวกลับพี่น้องเลขวิ่งรูดบ่เข้าแต่ ปู่ให้เน้นเก้าบ่เข้าพี่น้อง
แนวทาง
เข้าตัวร่อง เข้า04เป็นตัวกลับ แต่ก็ถือว่าเข้าเพราะว่าปู่โคราชนี่บนล่างไปกลับนะ พี่น้องเฮาก็เบิ่งคลิปย้อนหลังได้ว่าแอดว่าจังได
ที่สรุปเน้น
บนล่างไปกลับ ก็ถือว่าเข้า4004เนาะพี่น้องเนาะของปู่โคราช
กันเลยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ
เอาเข้ามาตามกัน
มาพอกันเลยกับคอมเมนต์มาบอกกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะเอามาดูกันเลยนะคะของพ่อแต้มนะคะของพ่อแต้มนะคะวันจันทร์ปล่อยมา0กับ
คือเก่า พี่น้องท่านใด FC ท่านใดสนใจเข้ากลุ่มเข้าฟรี
ทางเก่าควบคู่กันไปนะ
เข้าฟรีได้อพี่น้อง
เดี๋ยวจะให้ดูก่อนนะคะที่สรุป
คือยัง
เขานะคะ
ลาวประตูไส้
เข้านะคะ04เนาะจับที่เหนียวมาให้แล้วนะคะคือ
ลาวสันติภาพ ประชาชนลาวหรือว่าห้าน้อยสิบ่ได้ลงคลิปสิลงแต่ในกลุ่มพี่น้องแต่เช้ามานี่แตกไป3 4อย่างล่ะพี่น้องเด้อ เขาในกลุ่มจังขี้รู้จังขี้เห็นเด้อพี่น้องเด้อเขาฟรีพี่น้อง ID LINE มาตามเบอร์นี่แหละ เพราะว่าแอดกับประกาศทุกคลิปลงทุกคลิปเนาะพี่น้องเนาะ ID LINE เข้ากลุ่มฟรีนี่
จะเป็นจังไดที่สรุป
เว้าประกาศทุกคลิป
เข้ามารอลุ้นกันเนาะค่ะ
เนาะพี่น้อง
ของพ่อแต้มให้0กับ1นะคะเอา
เข้าฟรีพี่น้องบ่ได้เสียเงินดอก
0กับ1พี่น้อง ให้0กับ1จับคู่มี03 05 07 08
ซุ่ม FC ซุ่มพ่อๆแม่ๆเพิ่นก็ว่าอยู่เข้าไปแล้วเสียเงินบ่เสียเด้อพี่น้องเด้อบ่เสีย บ่เสียเงินดอก บ่ต้องย้านว่าสิได้เสียบ่ได้เสีย สิเสียในตะค่าเน็ตนั่นน่ะ วันพุธที่31กรกฎาคมงวดสุดท้ายของลาวพัฒนาเดือนกรกฎาคม67
ไปอย่างรวดเร็วเลย
ที่ไปเลื่อนเดือนใหม่คือวันที่2สิงหา
นะคะพี่น้องเนาะ ของเซียนหนองคายนะคะเดี๋ยวแอดหา รอกันเลย ไปเรื่องแนวทาง ของเซียนหนองคายเข้านะคะ อันนี้เป็นที่สรุปไปนำนะคะของเซียนหนองคายเข้าตรงๆนะคะคือ40นะคะเน้นที่4นะคะพี่น้องเนาะเข้า40เนาะค่ะเข้า40แล้วก็เลขวิ่งเข้า5นะคะพี่น้องเนาะ
ลาวพัฒนา
เข้าล่างนะคะเลขวิ่งเข้าบนเข้าล่างแต่ว่าจับคู่นะคะของเซียนหนองคายเข้า40 เนาะค่ะเขาตัวเน้นพร้อมเนาะ เอามาดูงวดนี้ให้9กับ0นะคะพี่น้องเนาะให้9กับ0งวดนี้ให้9กับ0จับคู่มี13 14 15 03 04 05 93 94 95
จังไรละปู่โคราช เดี๋ยวกันได้อพี่น้องเลย ต้องหาก่อน
แคปหน้าจอ
ปู่โคราช
หน้าจอไว้เป็นแนวทางใช้ดุลพินิจพิจารณาทางช่องงวดนี้นะคะ
วิ่งลูดบนล่างคือเก่าล่ะพี่น้อง ปู่ก็ให้บนล่างไปกลับคือเก่า
ไปกันต่อเลยนะคะกับปู่โคราชนะคะพี่น้องเนาะ ของปู่โคราชเนาะค่ะของปู่โคราชกับเขาเนาะค่ะพี่น้องอันนี้หลักฐานเก่านะคะดูวันที่ด้วยนะคะดูวันที่ด้วยเด้อ
หก หกกับเจ็ด
อันนี้ของปู่กับเขานะคะเข้าตัวกลับนะคะ
หกกับเจ็ด
เข้าตัวกลับนะคะพี่น้องเข้า
ปู่ให้เน้นที่
นะคะของปู่โคราชกับเขานะคะเข้าอย่างเดียวตรงๆนะคะของปู่เนาะ
หก
งวดนี้ให้6กับ7นะคะ6กับ7งวดนี้ให้6กับ7จับคู่มี6 7 6 1 6 4 7 1 7 2 7 4 1 4 1 5 1 3นะคะอันนี้คือของปู่โคราช
ตัวเน้นได้พี่น้อง
ของปู่โคราชนะคะ
ตัวเด่น
อารมณ์ตกแห้งแล้วค่ะพี่น้อง เริ่มจะยิ่งมาแห้งเกิดแล้ว
6 7 7 1 1 4
ไปอย่างรวดเร็วเลยนะคะ มาดูกันต่อกับปู่07เนาะค่ะปู่07เนาะค่ะพี่น้องเนาะ เรื่องของปู่เขา
6 1
ของปู่07งวดนี้หลุดนะคะงวดนี้หลุดนะคะพี่น้องเนาะ งวดนี้หลุดนะคะปู่ให้มา 2กับ3นะคะพี่น้องเนาะ2กับ3หลุดนะคะ2กับ3จับคู่นะคะ12
7 2
13 14 42 43 44 43 41 45นะคะเนาะ
1 5
เป็นแนวทาง
6 4 7 4 13 9คู่บนล่างไปกลับ9คู่บนล่างไปกลับ เน้นติด6
ของเซียนรุดนะคะพี่น้องของเซียนรุด
งวดที่แล้วบ่ได้เข้าตัวเน้นเด้อพี่น้องได้เข้าตัวร่อง งวดที่แล้วคือเข้าตัวกันเข้าตัวร่อง บ่ได้เข้าตัวเน้นพี่น้องเฮาก็พิจารณาเบิ่ง
เข้านะคะโอ้เป็นงวดที่สี่นะคะพี่น้องนี่เป็นงวดที่สี่แล้วนะคะ
มักตัวใดชอบตัวใดก็เอา
งวดที่สาม
ไปวิเคราะห์เบิ่งก่อนสิลงเฮาก่อนเฮาสิลงทุนเนาะพี่น้องเนาะ
ไหนมาแล้ว
ถ้ามักก็จัดถ้าขัดก็ผ่านเนาะพี่น้อง ตัวเลขเป็นแค่แนวทาง
นะคะนี่งวดที่สี่นะคะงวดที่สี่จะเขาหรือสิหลุดเข้ามารอ
เอาพี่น้องแคปหน้าจอแล้วครับเด้อ วันพุธมื้อแลงนี่ สองทุ่มครึ่ง ลาวพัฒนาปู่โคราช
กันนะคะของเซียนรุดนี่เป็นงวดที่สี่
บนล่างวิ่ง6กับ7ปู่ให้เน้นที่6ส่วนจับคู่ก็คือ6 7
นี่เป็นงวด
7 1 1 4
พี่น้องเข้ามา
6 1 7 2 1 5 6 4 7 4 1 3ปู่ให้เน้นติด6
ตัวเดียวนะคะให้เก้าตัวเดียวนะคะจับคู่มี
6 7 6 1 6 4เน้น3คู่3หางตัวกันตัวร่องกับยาป่ายาถิ่มเพราะว่างวดที่แล้วก็0440ก็บ่ได้เข้าตัวเน้นได้พี่น้องเด้อ
สองนะคะ
บนล่างไปกลับ เอาพี่น้องแคปหน้าจอตามนี้ครับผมชอบก็จัดขัดก็ผ่านเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทาง ขอให้พี่น้องโชคหมานกันสู้ผู้สู้คนอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนรวยๆแห้งๆกันสู้ผู้สู้คน มื้อนี้เอาลาวมื้ออื่นเอารัฐบาลไทยเนาะพี่น้อง เอากราบขอบพระคุณปู่โคราชหลายๆครับผมขอให้พี่น้องเฮาเรื่อยๆแห้งปังๆกัน ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจพารวย
ของเซียนทิพย์ก็เข้านะคะวิ่งรูดนะคะพี่น้องเนาะของเซียนทิพย์
คลิปหน้าพบกันใหม่คลิปนี้สวัสดีครับผม
แต่ว่าเลขวิ่งเข้าสูตร